สวัสดีครับผมไบร์ท Arestday และนี่คือคาเฟ่ตามแนวรถไฟฟ้านะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ BTS ราชเทวี คาเฟ่ที่เราจะไปวันนี้ก็คือ
B-story สาขาราชเทวีค่ะ
B-Story มีหลายสาขานะ มีเลียบด่วนด้วย
อ่า
นี่คือ B-Story สาขาราชเทวี เราอยู่ที่ BTS ราชเทวี มันอยู่ติดรถไฟฟ้าเลย
อยู่ติดรถไฟฟ้าเลย ถ้าเดินทางมาจากรถไฟฟ้าสยามก็ใช้เวลา 2 นาที
2 นาทีถึง
1 สถานี
อยู่ติดกันเลย
<laughs> อยู่ติดกันเลย
เดินมายังได้เลย
ก็คือเดี๋ยวเราจะลงฝั่งโคโค่วอล์กออกทางออกฝั่งโคโค่วอล์กฝั่งไหนก็ได้
ครับ โคโค่วอลคือฝั่งไหน
<laughs> โคโค่วอล์กก็คือฝั่งที่ตรงข้ามกับโรงแรมเอเชียฝั่งที่จะมีร้านอาหารเยอะ
มาถึงไม่รู้แล้วโรงแรมเอเชียอยู่ไหน
ๆอะไรก็คือเราออกทางออกฝั่
เนี่ยฝั่งซ้ายฝั่งประตู 4นะครับ
งซ้าย ฝั่งประตู 4
ประตู4อยู่นี่ฝั่งนี้ แล้วก็เดินลงบันไดไปกัน อันนี้เป็นคาเฟ่ที่ผมเคยไปกับเจ้นะครับแต่ว่ามันอยู่ตรงเลียบด่วนไม่ได้อยู่ตามแนวรถไฟฟ้ามันจะต้องมี รถส่วนตัวไป
อ่า
แต่เนี้ยมาตามแนวรถไฟฟ้าได้ B-Story เนี่ยเขาขึ้นชื่อในเรื่องของเขาจัดธีมให้มันเข้ากับเทศกาล
ใช่ถ่ายรูปสวยทุกเทศกาล
ถ่ายรูปสวยเป็นคาเฟ่ที่สวยแต่งร้านสวยลงทุนแต่งร้านมุมสวยๆเยอะ เนี่ยลงมาก็คือเจอพี่วินเลยแล้วก็
ใช่
ร้านอยู่ตรงนี้เลยครับ
ลงมาปุ๊บเจอปั๊บเลย
นี่คือ เจอปั๊บเลยนี่คือ B-Story Cafe
ตอนนี้น่าจะเป็นเทศกาลตรุษจีนป่ะ
ตอนนี้เทศกาลตรุษจีนอ่ะ มันน่าจะผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วนะ
มันยังอยู่ในเดือนนี้ไงก็ กึ่งกึ่งวาเลนไทน์กึ่งกึ่งตรุษจีน
เพิ่ม อ่ะไปเข้า B-Story ไป
มาเลย
ทางเข้าอลังการมากวันนี้วันอาทิตย์นะครับ
เอาเหมือนคนจะเยอะเหมือนกัน สวัสดีค่ะ เอามีสองชั้น
ว้าว อ่ะตอนนี้เรามานั่งกันอยู่หน้าห้องน้ำ ดูเมนูก่อนมีอะไรบ้าง
เป็นที่นั่งรับเป็นที่นั่งรับ
ไม่ใช่ข้างในนี่เต็มหมดแล้วคนเยอะมากเลย
ดูเมนู
ครับ
ก็คือเมนูที่นี่เขาก็จะมีทั้งอาหารคาวไปจนถึงขนมเลย เออเป็นเมนูแนวแบบว่าจะ ยังไงเดียฟิวชั่นป่ะ
ก็อาหารคาวก็มีเนี่ยข้าวผัดไก่กะเพราหมูก็มี
ก็มีทั้งอาหาร มีทั้งอาหารไทยอาหารฝรั่ง
มีหมูสามชั้นทอดด้วยต้มยำทะเลผัดแห้งก็มี
อืม
แล้วก็พวกสเต็กไส้กรอกขาหมูเยอรมัน เฮ้ยขาหมูเยอรมันถูกกว่าซิลเลอร์อีก ซิลเลอร์890ผมเพิ่งไปกินมา
แต่ที่นี่เขาทำอาหารไทยอร่อยนะ
เออ
อ่าสั่งข้าวได้เลยอร่อยมาก
เออ แล้วก็สลัดก็อร่อย
ใช
ผมอาจ่จะสั่งสลัดกินอยู่เปล่าเดี๋ยวดูก่อน
อืม
อาหารเช้ามีหมดนะครับ กุ้งมะนาวไข่เจียวดอกขจรพะแนงหมู อร่อยหมดอะที่เนี่ย
แต่ขนม
ราคาก็อยู่กลาง
ขนมน่าจะต้องไปดูที่หน้า shelf ป่ะ
อืม
เออเมื่อกี้ shelf ก็จะมีพวกสโคนเค้กอะไรอย่างนี้
เจกินอะไรปะ
กินน้ำอะ
เจอยากกินขนมหรืออยากกินข้าว
อยากกินขนม
อยากกินขนม
อยากกินขนม เราเคยสั่งหนึ่งครั้งละ
ผมจำได้ที่สาขารามอินทรา
ใช่ ใช่ใช่
Be Healthy Smoothie
ใช่ใช่
มีเมนูไหนที่ไม่มีน้ำตาล
หมายถึงว่าเมนูน้ำหวานหวานน่ะเหรอ
เป็น
ที่ไม่มีน้ำตาลก็ชาไง
เป็นเบาหวาน
ก็ชาไง
อยากได้เป็นนมอ่ะพวกชานมไม่มีน้ำตาลไม่ใส่น้ำตาล
ก็คิดว่าน่าจะ request เขาได้นะ ใบก็ต้องสั่งพวกเนี่ยอันนี้ปะ กินร้อนหรือกินเย็นคะ
เย็นสิครับร้อนจะตายแล้ว
ก็ cold drink นี่แหละแล้วก็สั่งไม่ใส่น้ำตาล
เราก็สั่งไม่มีน้ำตาลโอเค ไปดูหน้าตู้กันหน่อย
อ๋อวันนี้มีทาร์ตอันนี้น่ากินน่ะอยากกินอันนี้แหละ
มันคือ
ชีสเค้ก
บาสชีสเค้ก เอามากินให้หมดนะกินคนเดียวนะ
อันนี้แล้วก็มีบราวนี่เนี่ยบราวนี่ก็น่ากิน
กินหมดหรือเปล่า
เออแต่ อ่ะระหว่างนี้
มีบราวนี่มีสตรอเบอรี่ มีแครอทเค้กด้วยเหรอ
แครอทเค้ก อ่ะเอาอันนี้ละกันเอาบาสชีสเค้กแล้วก็ชาร้อน
โอเค
แล้วชาร้อนมีอะไรให้เลือกบ้างคะ
สรุปสั่งอะไร
พีชละกัน
อะไรอ่ะ
พีชที
บา
อ่าเป็นอ๋อเป็นแก้วเป็นแก้วค่ะเป็นแก้วค่ะ
สชีสเค้กใช่ไหม
ค่ะ
โอเค ตอนนี้ผมอยู่มุมร้านนะครับอันนี้ให้ดูภาพรวมของร้านจะเป็นแบบนี้
อ๋ออันนี้เขาขายด้วยนี่
อะไร
เขาขายด้วยโอ้ยเขา
ดอกไม้
ดอกไม้เอาเพื่อแบบพาสาวมาดินเนอร์อะไรอย่างนี้แล้วก็
ซื้อตรงนี้มันเลย
ซื้อตรงนี้ไปเลยถือกลับบ้านเลยงาม
สาวๆเวลาได้ดอกไม้จากผู้ชายคุณเอาดอกไม้ไปทำอะไรครับ
ๆก็ถ่ายรูปไง <laughs> ถ่ายรูปแล้วดีใจ
ถ่ายรูปแล้วเสร็จแล้วมันจะไปอยู่ไหน
ก็เก็บไว้แต่อันนี้เก็บได้นี่เก็บไว้ได้ไง
มันเป็นดอกไม้จริงป่ะ
เป็นดอกไม้จริงๆแต่มันเป็นดอกไม้แห้งเป็นเหมือนไม่รู้ว่ามันเกิดมาก็เป็นอย่างนี้หรือเขาไปทำแห้งเลยแต่มันเก็บได้นานนะ
เกิดมาเป็นแบบนี้
เมื่อกี้เขาบอกขึ้นไปถ่ายรูปเล่นข้างบนได้นะ
ได้อ่ะร้านข้างล่างนะครับมันก็จะไม่ได้ใหญ่มากมีโต๊ะ1
เดี๋ยว
2 3 4 5 6แล้วก็ข้างในเป็นโซนครอบครัว7 8 8โต๊ะ
อืม
ประมาณนี้ข้างบนก็ ตกแต่งด้วยผ้า แอร์หลายตัวเลย
ลองขึ้นไปดูข้างบน
เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกัน พื้นที่ด้านล่างมันก็จะจำกัดหน่อยเพราะว่าตรงนี้มันอยู่กลางเมืองนะครับพื้นที่มีค่ามาก
อ๋อ อ๋อเขาก็จะมีโต๊ะท่านน้อยห้องเล็กๆตรงนี้ห้องกระจกหน่อยนึงเนาะน่ารักจัง
ห้องกระจกน่ารักนะ อ่ะขึ้นไป
ก็ถือว่าเขาก็พยายามจัดการพื้นที่แบบเต็มที่แล้วเพราะมันมีนิดเดียว
ใช่ทุกตรงไหนที่มันแต่งได้เขาจะแต่งเนี่ยตรง ราวบันได
โอ้น่ารักจังเลยน่ารักจังเลย
แต่งได้ แต่ว่าบันไดสูงมากนะครับสูงมาก
ชันหรือเปล่านี่หันไปหาข้างหลัง มีพื้นที่แค่นี้เขาก็ยังต่อไอ้ตรงเนี้ยออกมาแล้วก็วางของอะนะเห็นไหม แบบพื้นที่เห
จะถ่ายจากอะไรก่อน
นือบันไดไม่ใช่หมาย ดูใช้สายตาดูสิ
ใช้สายตาดู
เออเห็น
รู้สึกว่าเขาแต่ง
เออใช่คือถ้าสมมติว่าเป็นบ้านคนธรรมดาเขาก็จะไม่มีตรงนี้ใช่ไหม
อ่า
ต่อมานิดนึงแล้วก็เอาของเข้าไปวางใส่ปลั๊กไฟติดไฟสวยเลย
โอเค
ก็จะมีเพิ่มมาอีกห้องนึงป่ะ
นี่ไงข้างบนนี้ก็คือเป็นที่นั่งกินข้าวยาวๆเลยนะมุมก็โอเคดีข้างบนตกแต่ง
อ่า
แล้วก็มีโคมไฟสวยนะครับสวย แต่วันนี้ไม่ได้เปิดให้ขึ้นมากินนะแต่ว่าขึ้นมาถ่ายรูปได้ ก็เหมือนแถวเลียบด่วนข้างบนก็คือเปิดให้ถ่ายรูป
อ๋อ เนี่ยเขามีระเบียงน้อยๆใช่ไหม เขาก็เอาอันนี้ไปแต่งแล้วเหมือนแบบ พอมองออกไปก็
ระเบียงน้อยๆก็ยังแต่ง
เออ ใช่
แล้วก็ตรงนี้มันเป็นระเบียงที่แบบเดินลงไปได้ <laughs> นิดๆหน่อยๆเอาหมด
นี่ไงแต่ตรงเนี้ยน่ะถ้าแบบเขาเปิดก็กลางวันก็ถ่ายรูปสวยดีนะเนี่ยถ่ายออกมาจากตรงนี้อย่างเงี้ยเนาะ
ก็ได้นะ
เออ
นี่นะครับนี่ข้างบนเป็นแบบนี้ มีมุมถ่ายรูป
เนี่ยมุมนี้ก็น่ารัก มีคนจอง
ไม่มีหรอก
<laughs>
แต่มันร้อนเจ๊
เนี่ยนี่ <laughs>
<laughs> มันไม่มีเขาไม่เปิดแอร์ตอนนี้เขาไม่เปิดแอร์
เออ
ตอนนี้เขาไม่เปิดแอร์ตอนนี้เปิดแต่พัดลมแล้วก็เปิดเพลงแค่นั้นเองต้องถามว่าคุณจะสามารถอยู่ถ่ายรูปบนนี้ได้นานขนาดไหน
ก็จนกว่าแบบหัวจะแฉะ
หัวจะแฉะ
อยากลองเปิดดูอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาหามุมถ่ายกัน
อ่า
เจอันนั้นอะไรอะ
ห้องเก็บของ
ห้องเก็บของห้องลับ
ห้องลับ เหมือนจะเป็นห้องแต่ก็แบบเขาเก็บของ
แต่เนี่ยเปิดออกไปก็เหมือนเขาก็แต่งนะดู
ใช่แต่อาจจะต้อง
มีกรอบรูปด้วย
ร้อนมากเอออ่ะลองไปส่องดู
ก็ห้องเก็บของนั่นแหละครับ มี
เอ๊ะ
นี่ไงห้องเก็บของห้องเก็บของ
แต่เขาแต่งหมดเลยอะ
ไม่มี แต่งหมดเลย detail ทุกจุดเลย
ใช่สวย
ผนังไม่ใช่ปูนธรรมดาแล้วเป็นทรงอิฐทั้งหมดเลยด้วยนี่ของเล่น
แบบ
แต่ตรงนี้ร้อนไม่ไหวแล้วผมร้อนไม่ไหวแล้ว
ลงทุนทุกจุด
ร้อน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  เดี๋ยวไปดูน้ำแล้วก็หามุมถ่ายรูปกันดีกว่า กล้องที่ผมเอามาถ่ายวันนี้นะครับคือ S5 Mark II นะครับติดกับเลนส์ตัว 20 มิลนะครับ Sigma Art 20 มิล f 1.4 นะครับ คือกะว่าร้านมันน่าจะแคบก็เลยเอาเลนส์แบบมุมกว้างมาแล้วก็ละลายหลังเยอะๆเพื่อว่าเราจะได้แบบไม่กวนใครนะครับไปลองดูภาพกัน
Orange ป่ะ
อันนี้คือ
ลืมชื่ออ่ะ
ไม่รู้ชื่ออะไรวะเมนูอะไรเจ๊ไปเอาเมนูอะไรมา
เออเดี๋ยวแป๊บนึงไปดูชื่อก่อน
เดินไปดู
ขอดูชื่อแป๊บนึง
คือผมบอกเลยนะว่าที่นี่เนี่ย
อันนี้อะไรคือบาสชีสเค้กใช่ไหมคะ
คือ อาหารอร่อยเยอะมากแต่ว่าไม่ได้สั่งนะไปสั่งขนม
มาแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวจะอิ่มเพราะเดี๋ยวต้องไปอีก 2-3 ร้าน
มันคือบาสชีสเค้ก
บาร์ชีสเค้ก
มันก็คือชีสเค้กเหมือนแบบชีสเค้กชีสเค้กไข่อย่างนี้ใช่ไหม
เค้กไข่
เอ้ยแล้วก็ข้างบนก็ top ด้วยผลไม้
เจ๊ไม่ถามเขาให้ผมหน่อยว่ามีเมนูสำหรับคนเป็นเบาหวานไหม
อ่า คนเป็นเบาหวานก็อยู่บ้านไปนะ อืม อืม
อืมอย่างนี้นี่คือ
มันก็ไม่หวานมากนะก็จะมีรสชาติเปรี้ยวๆอมเปรี้ยวเค็มๆนิดๆแบบว่าเหมือนชีสเค้ก
อืม อืม
อืมแล้วก็ ครึ่งหนึ่งแป้งครึ่งหนึ่งชีส เห็นเปล่า
ครึ่งแป้งครึ่งชีส ไหนดูหน่อยสิ เออ อันนี้ครีมขาวๆนั่นนะ
ชีสไง ครีมชีสไง
อ๋อครีมชีสเป็นสีขาว
อืม ครีมชีสอุ้ย แย่ละ ไม่ตัดก็ได้
น่ากินทุกอันเลยมันเย็นหรือมันอุ่นๆเย็นนะ
ไม่เย็น แต่ไม่ได้เย็นแบบเย็นเจี๊ยบนะ
อืม
เย็นแบบวางอยู่ในห้องแอร์
อืมโอเค ไอ้ก้อนนี้เท่าไหร่นี่ได้ดูราคาไหม
165 บาท
165 บาทนะครับ
ก็ราคาเท่ากับเค้กตามร้านเค้กทั่วไปนะ
อืม
ก้อนเล็กก็จะประมาณนี้ปะ120 ถึง 165 บาท
ก็น่าจะ
อืม ยก
บวกค่า location
อ่ะแต่ว่าแต่นี่เขาเขียนติดไว้นะนี่ว่ายังไม่รวมค่าอะไรนะ
ของที่นี่เข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง
service charge ที่นี่ค่า service charge น่าจะแพงกว่าอืม
ที่นี่มี service charge 10% ยังไม่รวมค่าบริการ 10% นะคะ
อืม
ซึ่งอันนี้เรายังไม่ได้จ่ายใช่ไหม
ยังไม่ได้จ่ายเออยังไม่ได้จ่าย
โอเค ใช่ B-story ก็คือกินให้เสร็จแล้วค่อยไปจ่ายทีเดียวอะ
ใช่
โอเค ส่วนของผมเป็นชาเขียว
อืม ของหุยเป็นชาร้อนพีช ก็คือถ้าเป็นแบบแก้วก็จะ80 บาทเป็นแบบกา180
แล้วชาเขียวผมเท่าไหร่นี่
เท่าไหร่นะ
จำไม่ได้
100 กว่าบาทปะ
จำราคาชาเขียวไม่ได้แต่ว่า โอเคไม่หวาน อย่างมากก็มีคาร์เนชั่นมันก็คงจะมีมันนิดๆหน่อยๆแหละ เดี๋ยวก็ไม่ได้จะกินหมดสตรอเบอรี่ที่ปกติเวลาผมกินเนี่ยผมจะเหลือไว้อันสุดท้าย
เหลือไว้ให้ถ่ายรูปหน่อยนึงเนี่ย
เพราะว่าอร่อยสุด
<laughs> ไม่งั้นเจาะกินไปแล้ว แต่อร่อยนะคิดว่ากินกินคนเดียวได้สบายอยู่
อ่ะมุมข้างบนนะครับถ่ายหมดแล้วดีตรงที่ข้างบนเนี่ยมันร้อนก็เลยไม่ค่อยมีใครขึ้นมานะครับ <laughs> เราก็เลยแบบ ถ่ายได้เต็มที่แม้ว่านี่จะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะ
แต่คิดว่าถ้าเป็นตอนเย็นเขาน่าจะเปิดไฟเนาะ เปิดไฟแล้วมันน่าจะสวยขึ้น
นี่เขาก็เปิดนะแต่อันนี้ใช่ไฟหรือเปล่า
ไม่ อาจจะต้องมีไฟอีกหรือเปล่า
<laughs> ไฟ
แล้วถ้าแบบข้างนอกมันมืดมืดอะไรเงี้ยอ่ะก็อาจจะดีนะ
เออก็ใช่
เออ แล้วเป็นไฟแบบ
พอตรงนี้แบบถ่ายออกไปปุ๊บแล้วมันเห็นเป็นรถไฟฟ้าก็เลยไม่ค่อยสวย
รถไฟฟ้า
แต่ว่าตรงนี้เขามีพัดลมให้เนี่ยเปิดให้2 อัน แต่ว่าไม่มีอากาศแล้วนะตอนนี้หายใจจะไม่ออกละ ร้อนจัด
แต่ร้านก็แต่งเขาแต่งแบบธีมนี้อยู่แล้วอ่ะ
อืม
เออ แค่นั่งกับโต๊ะเฉยๆก็รู้สึกน่ารักแล้วใช่ไหม
ใช่โต๊ะมันเล็กๆมินิ
โต๊ะมันน่ารัก
ต้องเย็นๆนะตรงเนี้ย
มุมนู้นก็น่ารักอะมุมนู้นคือแบบเหมือนในนิทานเลยเนี่ย
ร้อนจัด เนี่ย
มันต้องถ่ายจากฝั่งนู้นนะสวย
ถ้าเกิดว่าผมอยู่สุดมุมห้องนะ
เนี่ย เออนั่นนะ
เจก็คือตัวเท่ามด
เอ้ย
อยู่มุมตรงนู้นนะ
มุมสวย
ก็สวยตรงเนี้ยแสงเข้าด้วยตรงเนี้ยถ่ายสวย
เนี่ยถ้า เออ
เงี้ยถ่ายมุมเนี้ยสวย อ่ะจบแล้ว
สวีท จบแล้วหนึ่งร้าน ร้านนี้เป็นไงบ้าง
เป็นไงเจ๊ชอบไหม รู้สึกยังไง
ก็จริงๆจริงๆมันก็เป็นร้านที่เล็กกระทัดรัดใกล้รถไฟฟ้าดีอะแต่ว่ามันรู้สึกว่าถ้าเทียบกับสาขาที่รามอินทรา
อ่า
เราก็เลยจะรู้สึกว่ามันเล็กไปหน่อย
เพราะตรงนั้นมันมีพื้นที่ outdoor ข้างนอกด้วยหน้าร้านใหญ่ด้วย
ใช่ คือถ้าพูดถึงว่าการที่เราเอาตัวเราเข้าไปถ่ายรูปด้วยกันน่ะตรงนั้นน่ะจะน่ารักกว่า แต่ว่าตรงนี้มันก็จะได้บรรยากาศแบบ
อืม
ถ่ายรูปด้วยตาถ่ายรูปด้วยสายตามองไปแล้วเขาแต่งร้านน่ารักเออแล้วก็แบบเหมือนมากินขนมแล้วก็มองอู้น่ารักจังเลยนะอะไรเงี้ย
<laughs> อืม เหมือนถ้ารามอินทราเป็นสาขาใหญ่นี่ก็คือเป็นสาขามินิ
ใช่ สาขาแบบกินบรรยากาศ
มินิ
มินิ
อืม
แต่ชอบตรงที่เขาแบบถึงจะมีพื้นที่น้อยแต่เขาก็กั้นตรงช่องนู้นช่องนี้เอาโต๊ะมาวางและโต๊ะแต่ละอันพอมันวางแบบชิดมุมชิดมุมมันก็ดูเป็นส่วนตัวดีนะ
อืม
โดยเฉพาะมุมเราอะมุมเราเป็นส่วนตัวมากเลย
อืม ใช่
อืม
มันเป็นส่วนตัวหรือมันมีพื้นที่เท่านี้
<laughs>
<laughs> แต่ว่ามันไม่
กั้นเหมือนเป็นห้องส่วนตัวเลย
ใช่ก็คือหน้าห้องน้ำในห้องน้ำอยู่นู่น
เออ
แต่ว่ามันไม่ได้มีแสงนะที่เนี่ยคือหมายถึงว่าแสงมันไม่ได้แบบส่องเข้ามาที่หน้าคุณต้องหาแสงเอาเองนะครับแต่ข้อดีคือที่นี่มันมีหน้าต่างอยู่รอบก็คือไปหาแสงริมหน้าต่างข้างบนข้างล่างได้
อ่า ใช่ อืม
แล้วมุมถ่ายเนี่ยมัน เขาถ่ายได้หมดเลยเขาไม่ว่าอะไรเพียงแต่ว่า พอร้านมันเล็กปุ๊บเรากลายเป็นว่าเราต้องเกรงใจคนที่เขามาใช้บริการคนอื่นด้วยแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ใช่ก็จะถ่ายรูปแล้วก็จะเขินเขินนิดนึง
เขินๆเพราะว่าร้านมันเล็ก อ่ะโอเคที่นี่คือ B-story นะครับที่ BTS ราชเทวี
อ่า
ราคาน้ำราคาอาหารถ่ายให้ดูแล้วนะครับเปิดทุกวันไหมเนี่ย
น่าจะเปิดทุกวันนะเปิดทุกวันเปิดทุกวันค่ะอืม
เปิดทุกวันเปิดทุกวัน โอเคเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ร้านหน้า ไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ